เอาละครับทุกคนเรื่องนี้เราต้องมาคุยกันครับกับการสร้างเสียงเสมือนจริงด้วย เอ ไอ กับ Botnoi Voice นั่นเองครับ Botnoi Voice เนี่ยเป็นเทคโนโลยี Text to Speech หรือว่า ที ที เอส ของประเทศไทยเลยนะครับที่พัฒนาโดยใช้เทคโนโลยี Deep Learning โดย Botnoi Group นั่นเองครับโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ในการแปลงข้อความเป็นเสียงพูดภาษาไทยและภาษาอื่นๆ ให้มีความเป็นธรรมชาติ และก็ใกล้เคียงกับเสียงของมนุษย์มากที่สุดนั่นเองนะครับจุดเด่นๆของเขาเลยก็คือความเป็นธรรมชาติของเสียงครับอย่างเสียงพูดภาษาไทยที่เขา generate ออกมาเนี่ยก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากถึงแม้ว่าอารมณ์ของเสียงจะค่อนข้างราบเรียบไม่ได้มี dynamic ขึ้นสูงๆหรือว่าลงต่ำๆแบบที่จะส่งอารมณ์ความดีใจเสียใจโกรธตื่นเต้นแบบชัดๆก็ตามนะครับแต่ว่าผลงานที่ได้นะครับลดความรู้สึกแข็งกระด้างที่แบบไม่ smooth แบบ robotic ใน ที ที เอส ทั่วไปได้มากเลยนะครับและยังมีเสียงที่หลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงหรือว่าเสียงเด็กนะครับแล้วก็ยังมีน้ำเสียงที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับอย่างเช่นเสียงเล่าเรื่องเสียงอ่านข่าวเสียงสารคดีนะฮะไปยันเสียงสปอตโฆษณาเลยนั่นเองนอกจากนั้นครับ Botnoi Voice เนี่ยยังรองรับหลายภาษาด้วยนอกจากภาษาไทยแล้วก็ยังมีภาษาอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นภาษาอังกฤษจีนญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามอินโดนีเซียเป็นต้นนะครับความสามารถในการแปลงข้อความให้เป็นเสียงพูดที่มีความเป็นธรรมชาติสูงของ เอ ไอ ตัวนี้นะครับนอกจากจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายแล้ว ยังนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆที่น่าสนใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์นะครับอย่างวิดีโอบน YouTube หรือว่าวิดีโอโฆษณาวิดีโอ present สร้างเสียงพากย์ต่างๆ หรือจะเปลี่ยนหนังสือบทความนวนิยายต่างๆ ให้เป็นไฟล์เสียงเพื่อที่จะให้ผู้คนสามารถฟังได้ตลอด หรือจะเป็นด้านธุรกิจการตลาดที่เราสามารถสร้างเสียง ไอ วี อาร์ ที่สามารถตอบโต้กับลูกค้าผ่านเสียงพูดได้อย่างระบบแจ้งยอดเงิน หรือว่าระบบสั่งซื้อสินค้าเป็นต้นนั่นเองนะครับและเรายังสามารถบูรณาการ Botnoi Voice ไปกับการศึกษาด้วยก็ได้ อย่างการทำสื่อการสอนให้น่าสนใจนะครับแล้วก็เข้าใจง่าย โดยทำเป็นบทเรียนเสียง หรือว่าแบบฝึกหัดเสียง นอกจากนี้ครับยังสามารถช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาได้อีกด้วยนะครับอย่างการแปลงข้อความเป็นเสียงพูดนะครับเพื่อให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ ประโยชน์ของ Botnoi Voice นั้นยังมีอีกมากมายเลยนะครับเพราะเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้มากมายตามจินตนาการของเราเลยนะครับมาดูวิธีการใช้งาน Botnoi Voice กันครับต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเลยด้วย เริ่มกันแบบ step by step เลยนะครับขั้นแรกครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Botnoi Voice จากนั้นเลือกภาษาครับภาษาไทยภาษาอังกฤษจีนญี่ปุ่นเกาหลีหรือภาษาอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับต่อมาครับพิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะสร้างเสียงพูดลงไปในช่องใส่ข้อความได้เลยครับจากนั้นก็เลือกเสียงนะฮะตรงจุดนี้เนี่ยแนะนำให้เน้นๆเลือกให้เหมาะสมที่สุดไปเลย เพราะว่าการสร้างเสียงตรงนี้เนี่ยเป็นหัวใจหลักของชิ้นงานเลย นอกจากนั้นครับยังมีสไตล์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงน่ารักขี้เล่นเชื่อถือได้ตื่นเต้น หรือว่าเสียงจริงจังก็มีครับและยังใส่สำเนียงได้อีกนะครับเหนือใต้อีสานกลางใส่ได้เลยนะครับรูปแบบต่างๆด้วยนะฮะอย่างเช่น เสียงข่าวนะครับเสียงอ่านนิทานภาคโฆษณา สารคดี แม้กระทั่งเสียงอนิเมะก็ยังมีเหมือนกันนะครับแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับงานของเราตามที่วางแผนได้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นการปรับแต่งค่าต่างๆ อย่างเช่น การปรับแต่งความเร็วในการพูด ให้ช้าลงให้เร็วขึ้น ปรับระดับเสียงให้ดังขึ้นหรือว่าเบาลงก็ได้ และกำหนดว่าต้องการให้ Botnoi Voice อ่านวรรคตอนด้วยหรือไม่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดปุ่มพูดได้เลย เพื่อฟังเสียงตัวอย่างกันนะครับอย่างเช่น ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำนะครับหรือว่ากล้วยตานีใบหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมานะครับประมาณนี้นะครับถ้าเป็นที่พอใจแล้วครับสามารถกดปุ่มดาวน์โหลดดาวน์โหลดไฟล์เสียงในรูปแบบของ เอ็ม พี สาม หรือว่า ดับเบิลยู เอ วี ได้เลยนั่นเองนะครับ
ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ
นอกจากนี้ครับเขายังมีฟีเจอร์ใหม่นะครับกับ Marketing Advertiser ด้วย หรือว่าการสร้างเสียงโฆษณาออนไลน์ โดยให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลเบื้องต้น สไตล์การขายข้อมูลโปรโมชั่น ข้อมูลเสริมอื่นๆ แล้วก็ความยาวของเนื้อหาที่ต้องการด้วย หลังจากนั้นครับระบบจะ generate ทั้งเสียงแล้วก็ข้อความให้กับเรา ถ้าเรายังไม่พอใจนะครับสามารถกดปุ่มทำให้ดูโน้มน้าวมากกว่านี้นะครับเพื่อให้ เอ ไอ เนี่ย generate ใหม่ให้ตรงตามความต้องการของเราที่มากขึ้นได้อีก ในส่วนของการคิด point ของ Botnoi Voice นั่นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของตัวอักษรที่ใช้ในการแปลงเป็นเสียงพูดนั่นเองครับ อย่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครับก็จะใช้ หนึ่ง point ต่อ หนึ่ง ตัวอักษร และการเติม point ของ Botnoi Voice นั้นก็มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลากหลายนั่นเองนะครับ ตั้งแต่แบบใช้งานฟรีไปจนถึง Hot Deal หรือว่าบุฟเฟ่ไปจนถึงแพ็กเกจราคาสำหรับองค์กรเลยก็มีเหมือนกัน นอกจากนี้ครับยังมีการอัดเสียงแลก point ด้วย และก็การชวนเพื่อนมาเพื่อแลก point ได้ด้วยเหมือนกันสำหรับใครที่ต้องการซื้อ point อย่าลืมใส่โค้ด พี เอ็ม จี ศูนย์ หนึ่ง ด้วยจะได้ point เพิ่มถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ สรุปแล้วนะครับ Botnoi Voice นั้นเรียกได้ว่าเป็นมากกว่าเครื่องมือแปลงข้อความเป็นเสียงธรรมดาธรรมดา ด้วยความสามารถของเขานะฮะที่สามารถปรับแต่งเสียงได้อย่างอิสระทำให้สร้างเสียงเพื่องานแบบไหนก็ได้เลย ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ทำให้เราได้ใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ และก็เป็นตัวช่วยนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นด้วยนั่นเองครับ และนี่คือ Botnoi Voice เสียงจริงใช้จริงเจ๋งจริงครับ